บันทึกแปล อรรถกถาธรรมบท ภาคที่ 1 เรื่องพระจักขุบาลเถระหน้าที่ 18 ถึงหน้าที่ 19 อัฏฐะครั้งนั้น เอกทิวสังในวันหนึ่ง ภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลาย ทิสาวาสิโนผู้อยู่ในทิศโดยปกติ กินเตตวาคิดแล้วอิติว่า มยังอันว่าเราทั้งหลาย ปัสสิสามะจักเฝ้าสัทธารังซึ่งพระศาสดา ดังนี้ อาคันตวามาแล้วเชตวนังสู่พระเชตวัน วันทิตวาถวายบังคมแล้ว สัทธารังซึ่งพระศาสดา ทิสวาเห็นแล้วอสีติมหาเถเรซึ่งพระมหาเถระ80ทั้งหลาย จรันตาเที่ยวไปอยู่วิหารจาริกังสู่ที่จาริกในวิหาร ปัตตวาถึงแล้ววสนฐานังซึ่งที่เป็นที่อยู่ จักขุปาระเถระสะของพระเถระชื่อว่าจักขุบาล กินเตตวาคิดแล้วอิติว่ามยังอันว่าเราทั้งหลาย ปัสสิสามะจักเห็น อิทังปิฐานังซึ่งที่แม้นั้น ดังนี้ ตถะพิมุขขาเป็นผู้มีหน้าเฉพาะต่อที่นั้น สายังในเวลาเย็นอเหสุงได้เป็นแล้วคเนในขณะตัดสมิงนั้น มหาเมโคอันว่าเมฆใหญ่ อุทหิตั้งขึ้นแล้วเตภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลาย เหล่านั้น เตภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น กินเตตวาคิดแล้วอิติว่าอิธานิอันว่าการนี้ สายัง โหติจะเป็นเวลาเย็นด้วยเมโคอันว่าเมฆ อุทิโตจะตั้งขึ้นแล้วด้วย มยังอันว่าเราทั้งหลายอาคันตวามาแล้วปาโตวะในเวลาเช้าเทียว ปัสสิสามิจักเห็น ดังนี้ เท โวอันว่าฝนวสิตวาตกแล้วปฐมยาเมในยามที่หนึ่ง วิคโตไปปราดแล้วมัชฌิมยาเมในยามอันมีในท่ามกลาง เถโรอันว่าพระเถระอารัทธวิริโยผู้มีความเพียรปารภแล้ว อาจินนะจังกัมมโนผู้มีการจงกรมอันประพฤติทั่วแล้ว ตัสมาเพราะเหตุนั้น ประโยคนี้ให้แปลเป็นสองประโยคนะแปลหนุนคำว่าเป็น แปลใหม่เถโรอันว่าพระเถระอารัทธพิริโยเป็นผู้มีความเพียรอันปารภแล้ว อาจินนะจังกมโนเป็นผู้มีการจงกรมอันประพฤติทั่วแล้วโหติย่อมเป็นตัสมาเพราะเหตุนั้น เถโรอันว่าพระเถระโอตริข้ามลงแล้วจังกมนังสู่ที่เป็นที่จงกรม ปัจฉิมยาเมในยามอันมีในที่สุดในยามอันมีในภายหลังปณะก็ตถาในการนั้น ภูมิยาครั้นเมื่อภาคพื้นนววุฒายะอันฝนตกรถแล้วใหม่ อินทโคปกาอันว่าแมลงค่อมทองทั้งหลายพหูมาก อุทหิงสุตั้งขึ้นแล้ว เตภิกขูอันว่าภิก เต อินทโคปกาอันว่าแมลงค่อมทองทั้งหลายเหล่านั้น เถเรครั้นเมื่อพระเถระจังกมันเตจงกรมอยู่ วิปัตชิงสุวิบัติแล้วเยปุเยนะโดยมาก อันเตวาสิกาอันว่าอันเตวาสิกทั้งหลายณสัมมัชชิงสุไม่กวาดแล้ว จังกะมนัฏฐานังซึ่งที่เป็นที่จงกรม เถระสะของพระเถระ การัสสะเอวะต่อการนั่นเทียว อิตเรภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านอกนี้ อินเตตวาคิดแล้วอิติว่ามะยังอันว่าเราทั้งหลายปัสสิสามะจักดูหรือว่าจักเห็นหรือจักเยี่ยม วสนัฏฐานัง ซึ่งที่เป็นที่อยู่เถระสะของพระเถระดังนี้อาคันตวามาแล้ว ทิสวาเห็นแล้วปานาเกซึ่งสัตว์มีรมปานทั้งหลาย จังกะมะเน ในที่เป็นที่จงกรม พุทธิงสู่ถามแล้วอิติว่าโกอันว่าใครจังกมติย่อมจงกรมอิมัสมิงฐาเนในที่นี้ดังนี้ อันเตวาสิการว่าอันเตวาสิกทั้งหลายอาหังสุกล่าวแล้วอิติว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ ปัจชายโยอันว่าปัจชาอัมหากังของเราทั้งหลายจังกมติย่อมจงกรมอิ มัสมิงฐานีในที่นี้ดังนี้ นะต่อไปแปลโดยอรรถ ภิกษุเหล่านั้น ยกโทษคำว่ายกโทษนี่หมายถึงว่าติเตียน ภิกษุเหล่านั้นยกโทษแล้วว่า ท่านทั้งหลาย จง ดู การกระทำของสมณะ ในเวลาที่ตนมีจักษุก็นอนประพฤติหลับไม่ทำอะไร บัดนี้ คิดว่า เรา จักจงกรม ในการที่ตนมีจักษุพิกล มีจักษุวิกล ได้ฆ่าสัตว์ เป็นจำนวนเท่านี้ คิดว่า เรา จะกระทำประโยชน์ได้กระทำสิ่งไม่ใช่ประโยชน์ ต่อมาภิกษุเหล่านั้นก็ไปกราบทูลพระตถาคตว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภิกษุ พระเถระชื่อว่าจักขุบาล คิดว่าจักจงกรมดังนี้แล้วได้ฆ่า สัตว์เป็นจำนวนมาก พระศาสดาตรัสถามว่า ก็ พวกเธอเห็น พระจักขุบาลนั้น ได้ฆ่าสัตว์เป็นจำนวนมากหรือ ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นก็กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญไม่ได้เห็น พระศาสดาตรัสว่า พวกเธอ ไม่เห็น พระจักขุบาลนั้นผู้ฆ่าสัตว์ ฉันใด แม้พระจักขุบาลนั้นก็ไม่เห็นสัตว์เหล่านั้นฉันนั้น ธรรมดาว่าเจตนาเป็นเหตุฆ่าของพระขีณาสพทั้งหลาย ย่อมไม่มีภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายก็กราบทูลว่า ทูลถามว่าพันข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่ออุปนิสัย เมื่อธรรมมันเป็นอุปนิสัยแห่งพระอรหันต์มีอยู่ทำไม พระจักขุบาลจึงกลายเป็นผู้ตาบอด จึงกลายเป็นผู้บอด พระศาสดาก็ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ที่ จักขุบาลเป็นผู้บอดก็ ด้วยอำนาจแห่งกรรมเก่าที่ตนทำพระภิกษุทั้งหลายก็กราบทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็พระจักขุบาลเถระนั้นได้กระทำกรรมอะไรไว้